ไม่เป็นไรค่ะขอบคุณนะคะที่เตือนคุณสำเนียงที่บอกว่าระวังโดนทิ้ง
เป็นหยัง
She said just be careful you're gonna leave me.
อ๋อ
คุณสำเนียงขอบคุณนะคะที่เตือน
ป้า เป็นหยัง
คุณสำเนียงเองก็ระวังด้วยนะคะไม่มีใครเอา
เป็นหยังที่เฮ็ดจั่งซี้
จากไปแล้วก็เขาบอกไง
9 ปีแล้วอ้ายสติ๊กอยู่กับนางบีเด้อ
ระวังโดนทิ้งขอบคุณนะคะที่เตือน
ก็เรียกได้ว่าตอนนี้ค่ะกำลังโด่งดังเป็นอย่างมากเลยสำหรับทางด้านเน็ตไอดอลคนดังค่ะนางบีแล้วก็สามีอย่างอ้ายสติ๊กที่โด่งดังในโลก TikTok ในโซเชียลค่ะด้วยความฮาของทั้งนางบีเองแล้วก็ตัวอ้ายสติ๊กเอง ซึ่งอ้ายสติ๊กเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นที่ทราบกันดีเขามีเอกลักษณ์เฉพาะตัวก็คือเป็นคนฝรั่งเศส 100% แต่ว่าสามารถพูดภาษาอีสานได้อย่างคล่องแคล่วค่ะ สามารถตอบโต้ได้แล้วก็ด่ากลับเป็นภาษาอีสานได้ด้วย จึงทำให้หลายๆคนค่ะชื่นชอบแล้วก็ติดตามครอบครัวนี้กันค่ะและก็ทางด้านนางบีเนี่ยต้องบอกว่ามีลูกทั้งหมดค่ะ 4 คนค่ะ ลูก 3 คนก็คือลูกกับอดีตสามีเก่าก็คือน้องออสติน หนูเจสแล้วก็น้องเจนสัน แล้วก็คนสุดท้องที่เพิ่งคลอดมาได้ไม่นานก็คือน้องเจเดนที่ตอนนี้เนี่ยบรรดาพี่ป้าน้าอาก็หลงรักน้องเขาแบบเต็มๆ ซึ่งก็ต้องบอกว่าน้องเนี่ยค่ะตอนนี้หน้าตาน่ารักมากค่ะ ล่าสุดต้องบอกว่าทำเอาทางด้านนางบีค่ะตอบกลับเลิศสุดๆค่ะ เมื่อได้ออกมาไลฟ์สดแล้วจู่ๆเนี่ยก็มีชาวเน็ตรายหนึ่งค่ะเข้ามาคอมเมนต์บอกว่าระวังโดนทิ้งนะ ซึ่งพอทางด้านนางบีได้อ่านเนี่ยเขาก็ตอบกลับว่าขอบคุณนะคะที่เตือนส่วนคุณเองเนี่ยก็ระวังด้วยนะคะว่าจะไม่มีใครเอา ซึ่งทางด้านอ้ายสติ๊กก็พูดอย่างน่ารักค่ะว่าอ้ายสติ๊กจะอยู่กับนางบีเดอร์และนางบีค่ะก็บอกว่าถ้าถามว่าอ้ายสติ๊กทิ้งเนี่ยจะเสียใจไหมถ้าโดนทิ้งเขาก็บอกว่าเสียใจร้องไห้แน่นอนแต่จะให้ทำยังไงก็ต้องปล่อยเขาไป แต่ต่อไปนี้เนี่ยก็คงจะใช้เงินได้อย่างสบายใจ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยนางบีก็มีเงินแล้ว คงไม่ลำบากเท่ากับคนถาม ก่อนจะปิดจบค่ะว่าไม่ต้องกลัวค่ะว่าอ้ายสติ๊กเนี่ยจะทิ้งนางบีนะ ให้กลัวว่านางบีเนี่ยจะทิ้งอ้ายสติ๊กดีกว่า ซึ่งทางด้านอ้ายสติ๊กเนี่ยถึงกับสะดุ้งเลยค่ะ และหลังจากที่หลายๆคนค่ะได้ฟังคำตอบของนางบีเนี่ยเขาก็ตอบว่าคนพูดก็พูดไปเนาะเขาคงไม่ได้ติดตามนางบีติดตามอ้ายสติ๊กมาตั้งแต่แรกว่าเขาเป็นคู่บุญคู่วาสนากัน เป็นคู่หนุนกันให้ร่ำรวย เขาลำบากมาด้วยกันแล้วตั้งแต่ตอนแต่ก่อนตอนนี้เขามีทุกอย่างแล้ว ยังมีลูกชายหัวแก้วหัวแหวนด้วยอ้ายสติ๊กเนี่ยเป็นคนที่รักลูกรักเมียสุดๆและอีกคอมเมนต์ค่ะก็บอกว่าเขาอยู่ด้วยกันค่ะตั้งแต่ตอนที่เขายังไม่มีอะไร แต่ในวันนี้เนี่ยเขามีทุกอย่างแล้วค่ะ เขาไม่มีทางที่จะทิ้งกันไปอย่างแน่นอน โดยตอนนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าทั้งทางด้านนางบีเอง แล้วก็อ้ายสติ๊กเองค่ะก็มีการทำธุรกิจทั้งของตัวเองค่ะ แล้วก็ธุรกิจให้กับลูกๆด้วยไม่ว่าจะเป็นลิปค่ะ หรือว่าเป็นเสื้อส่วนของตัวนางบีกับอ้ายสติ๊กก็มีกาแฟบีอีซี่ที่ต้องบอกว่าชาวเน็ตค่ะสั่งซื้อกันออเดอร์แทบจะถล่มทลายเลยค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะขอบคุณนะคะที่เตือนคุณสำเนียงที่บอกว่าระวังโดนทิ้ง
เป็นหยัง
She said just be careful you're gonna leave me.
อ๋อ
คุณสำเนียงขอบคุณนะคะที่เตือน
ป้า เป็นหยัง
คุณสำเนียงเองก็ระวังด้วยนะคะไม่มีใครเอา
เป็นหยังที่เฮ็ดจั่งซี้
จากไปแล้วก็เขาบอกไง
9 ปีแล้วอ้ายสติ๊กอยู่กับนางบีเด้อ
ระวังโดนทิ้งขอบคุณนะคะที่เตือนบ่เป็นอย่างค่ะทิ้งนางบีตอนนี้ถามว่านางบีเสียใจไหมถ้าอ้ายสติ๊กทิ้งเสียใจค่ะ ร้องไห้ไหมร้องไห้ค่ะ แล้วทำยังไง ก็ต้องปล่อยเขาไปค่ะแต่ถามว่าเป็นยังไงไม่เป็นไรค่ะนางบีมีเงินแล้ว ต่อไปนี้ ก็คงสิ
นั่นกูบ่มีเงิน
ใช้เงินอย่างสบายแต่
มึงสิมีเงินให้กูบ่
เอากันมึงทิ้งกูไปเนาะ
<laughs>
นะคะก็ไม่เป็นไรค่ะถามว่าอ้ายสติ๊กถามว่านางบีจะเจ็บปวดไหมเจ็บปวดสิคะเพราะว่านางบีรักอ้ายสติ๊ก นะคะเพราะว่านางบีฮักอ้ายสติ๊กค่ะแต่ถามว่านางบีชีวิตของนางบีจะลำบากไหม ชีวิตนางบีคงไม่ลำบากเหมือนคุณ นะคะมือเจ้าค่ะเพราะตอนนี้นางบีเพราะว่านางบีตอนนี้นะคะมือเจ้าค่ะมีเงินแล้ว นะคะ นั่นละ ยานบ่ต้องย่านอ้ายสติ๊กถิ่มนางบีค่ะย่านนางบีนี่ถิ่มอ้ายสติ๊กตอนนี้
อย่างนี้มึงคิดว่ากูยันบ่
กระจักแล้ว
มอเตอร์ไซค์มีอีหยังใหญ่ๆคือนกเด้มาอยู่ใต้อ้ายสติ๊กจังซี่
แมงเคยมาแมง
บ่เป็นแมงเป็นนก
นก
มึงเจออ้ายสติ๊กกับมอเตอร์ไซค์ มีนกมาอีหยัง ตีตาจังซี่
อืม
ตีเจ็บมากมึงเจอเจ็บตัวตานี้
อืม
กับห้องไห้ตามีน้ำออกจังซี่กับแดงมาก
อืม อืมอืม
มื้อนี้เจ็บอีกมึงเจอ
ตาลูกกดเนาะ
บ่เป็นนกเป็นแมง ใหญ่คือนกมึงเจ้า
ก็นั่นแหละ
อีหลี เป็นแมงใหญ่สำนี้มึงเจ้าเบิ่ง
ตัดติดจบ
ใหญ่สำนี้ไป
อืม
ป้าจังซี่อู้เจ็บมาก กับสรุปแล้วกับมอเตอร์ไซค์บ่ได้กับกลับบ้านเด้อ
มันก็เอิ้นว่าบาปเด้
เอ้าเมื่อวานกูเจ็บตาจังซี่กับอีกหนึ่งชั่วโมงกูเจ็บแขนเด้
นั่นแหละบาป
บ่เป็นบาปกูบ่เฮ็ดหยังบ่ดี
เฮ็ดบ่ดีกับเมียเด้
เฮ็ดดีกับเมีย
บ่ซื้อของขวัญให้เมีย
บ่ซื้อของขวัญนี่มึงเป็นอะไรกูบ่มีตังค์มึงอยากซื้อของขวัญอีหยัง โอเคมื้อนี้กูสิไปอยู่ตลาดกูสิซื้อของขวัญให้มึง
บ่เป็นอย่างนี้ดีแม่นบ่
Yes นาสติกมีอาหารเสมอมีน้ำโอเคพอแล้วมีที่นอน
เออนั่นแหละมีแต่เขาไอ้กินแล้วเพราะนี่กับเพราะละ ของขวัญมันเกิดกูก็บ่ได้ของขวัญปีใหม่กูก็บ่ได้ของขวัญมันคริสต์มาสกูก็บ่ได้
Yes My God อีหยังบ่ได้กูเฮ็ดได้มึงเฮ็ดบ่ได้ให้กู What you got for your birthday last time? มีอีหยัง
บ่มี
กินก่อน
บ่มี
กิน
บ่คิด
มึงเป็นบ้า
กูบ่มึง
มึงลืม
บ่มามึงมาได้ให้กู
No, I buy something for your birthday.
มึง no you not buy
Think about it.
บ่มี
มี
บ่มี ซื้อยาสระผมให้กู
<laughs> So เอ้า กูบ่มีตังค์มึงคิดว่ากูสิซื้อรถกูสิซื้อบ้านบ่ <laughs> กับตังค์ผู้ใด
วันเกิดกูซื้อยาสระผมให้กู
เอ้าเป็นอย่างมึงหัว โอเคมึงเจ้า9 ปี8 ปี9 ปีแล้วนางบีบ่มีตังค์ไปอยู่ตลาดอยู่นี่อยู่สุรินทร์ครับไปซื้อแว่นตาให้อ้ายสติ๊กบ่ฮู้เป็นแว่นตาจากบาทนึงบ่เป็น100 บาทบ่
99 บาท
99 บาทกับอ้ายสติ๊กบ่สนใจอ้ายสติ๊กดีใจอ้ายสติ๊กบ่บอกเออของขวัญกูอยู่ไสมึงซื้อแว่นตาบ่เป็นให้กูกูบ่สนใจ กูมีรักมึงกับกู
กูมีรัก
เออ My God มึงเป็นเจนซี่บ่
มึงไปจากไหนแล้ว เดี๋ยว
ไปเลย
กูไม่ได้จับมึงแล้ว โอ้กูเจ็บท้อง
My God.
ไปไหม
ไทยนิวสื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆและสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิว